ซ้ายนี่เห็นพี่ป่ะอ่ะนี่เนี่ย
หันซ้ายอะไรดูเอา
ไหนอ่ะ
หันหลัง
เอาเอาเอา
ยัดแน่
ไอ้ที่บอกหันซ้ายไม่หันขวาไอ้สัตว์
ไหนวะ
เอ้ยดู ดู วิ่งต่อยไม่หยุดเลย
กูอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> พี่เห็น
ยังไงตะไคร้
มึงก็อยู่
บ้างเปล่า
เพื่อน
กับที่ดิเฮีย
เนี่ยกูอยู่ไหนไอ้ไลน์เนี่ย
ยังไงตะไคร้พี่ไปดูละ
what the hell
ไอ้ดูยังวิ่งไม่
อยู่บน
มึงหันหน้ามาดิแบงค์
หยุดเลย
หันหลังมา
เอายังยังไม่รู้
มึงหันหลังมาเร็ว
เฮ้ย what the hell
ปล่อยแม่งไอ้เหี้ย
โคตรมึนเลย
คนโคตรเยอะเลย
<laughs> โอ้พี่แม่งมีบ้าง
ก็ร้อยกว่าคนน่ะเฮียร้อยสามสิบ
แม่งมีบ้าง
พี่เจ๋งพี่เจ๋งพี่เจ๋งพาเพื่อนลงลงจากไม่มีคนเลยพี่เพราะเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
คน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลงริมริมเดี๋ยวลงริมริม
เออไม่ไม่ลงจุดจุดจุด
แบบว่า ลงลงแบบไม่มีคนอะ
เนี่ยลงไอ้นี่
เฮ้ยลงเมืองแม่งเลยไหม
เห็นยังเปล่า
เนี่ยเมืองเนี่ย
ไอ้สัตว์
ลงเมือง
เมืองใหญ่
ลงเมืองเล็กลงเมืองเล็กทางซ้ายเห็นไหม
ลงเมือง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 
เมืองเมืองเมือง
ลงเมืองลงเมือง
เฮ้ยพี่ลงเมืองทางซ้ายนะ
ซ้ายเนี่ยพี่ไอ้ตรงโบสถ์อะนะ
เออ
ไม่ใช่
โอ้โหพี่ไปลง
ริมน้ำอ่ะ
ไอ้ผมผมลงนี่ผมลงผมลงไอ้รถบ้าน
โอ้คนเยอะว่ะที่ลงเมืองนี้ลงเมืองนี้ลงเมืองที่มีสามบล็อกอะสามบล็อกเห็นปะ
สามบล็อกไหนวะ
ริมเลยอะ
โอ้พี่พี่มันอยู่ไกลผมไปไม่ถึง
บ้านที่ซอชอบลงนั่นแหละ
เนี่ยพี่อยู่บ้างพี่บ้างหน้าพี่ใครไม่รู้ลงแล้วอะ
ไอไอไอลงมาแล้ว
เออพี่ลงไอ้พี่ลงไอ้อะ
ผมลงรถบ้าน
เนี่ยกูอยู่ลง
โอ้ไอ้คนลง
โอ้
รถบ้าน
เต็มเลย
ยไป
รถบ้าน
หรือหรือ
ไอ้คนลงเต็ม
ใครลงเมือง
ของ
เลยเฮีย
ถอยมาเฮ้ยใครลงเมืองคนจะถอยมา
หรือของ
มี
มี
ไป
ปืนเปล่า
คนด้วย
หันแล้วหาปืนก่อนหาปืนก่อน
เอ้ยมีคนหลงหลังมีคนหลงหลงหลัง
หลังใคร
โอ้ยไอ้เฮีย
หรือของ
ได้ลุย
เก็บ
พี่เจ๋งเร็วหรือของเร็ว
กูบอกเลยได้ลุยไอ้สัตว์มอบบ้านหลังนี้ก่อนไอ้
หรือของ
ไม่มีเฮียอะไรเลย
เหี้ยแม่
เข้าเมืองกูอยู่กับใครเนี่ยใครคือโค
เอ้ย
กูกูกู
โคเกีย
ทำไมเก็บหมวกกันน็อกไม่ได้อ่ะ
เคนเคน
พี่ถอดหมวกพี่ถอดหมวก
ถอดอันเก่าก่อนถอดอันเก่าก่อน
พี่ถอดอันเก่า ผมอยู่กับใครเนี่ยผมอยู่กับพี่เคนกับโอ้โหชิบหายแล้วไง
โอ้ยเฮ้ยแม่งไอ้สัตว์เอ้ย
ไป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 
เฮ้ย what the hell มีหมวกน็อกด้วย
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วพี่ผมอยู่กับตัวถ่วงไปพี่พี่พี่เจ๋ง
เออมึงเอาตัวรอดเองก่อนสัตว์ค่อยไปรวมกันไอ้เหี้ยช็อตเนี้ยเหี้ยลงกระจายเกิน
Come on
เฮ้ยกูเจอเจอไอ้กูเจอไอ้ไอ้
ไป
เหี้ยได้ตั้งตรงนี้วะ
ไปทางนู้น
ใช่ไหม
หารถดีกว่ามั้งหารถหารถไปรับเพื่อนดีกว่ามั้งไอ้เหี้ย
กดยังไง ไปทางนู้น
ไม่ไม่ไม่พี่เจ๋งผมถึงแล้วพี่ผมถึงแล้วพี่
โน่หาปืนก่อน
ไปทางนู้นดูนิ้วดูนิ้ว
ปืนอะไรเลยว่า
ไปทางนู้น
เห็นคุ้ง
ว่าว่า
กูต้องทำตัวไง
อุ้ย
ลุย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีการปะทะมีการปะทะ
ทำตัวให้มีประโยชน์ไว้พี่ พี่เอาตัวให้รอด
สาม
ใครโดนยิง
ไว้พี่
นาฬิกาสามนาฬิกา
ใครโดนยิง
เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอบ้านข้างหน้าแล้วใครอยู่บ้านสองชั้น
เฮ้ยไปเจอแล้วคนเจอคนนี่ข้างหน้ากู
เฮ้ยบ้านสองชั้นใครบ้านสองชั้นใคร ผมเห็นบ้าง
ใครไม่รู้
ของชั้นไหนวะเนี่ย
โอ้โหอับสูมาก
นั่นไงโหใครอยู่เรียบร้อย
เฮ้ยโอ้โหโดนลูกซองนัดเดียวตายเรียบร้อยกูเหี้ยเฮ้ย
นั่นไงพี่เจ๋งตายอยู่บ้านหลังนู้น
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่นู้นนู้นพี่เจ๋งอยู่หลังนู้นไปกระทืบมันกระทืบ
อย่า อย่า
กูไม่มีปืนกูไม่มีปืน
มัน
อย่ายังไม่มีใครมีปืนเลยใจเย็น
ลูกซองจ่อหน้ากูเลยสัตว์
เออโดนแล้วฆ่ามัน มันยืนปั๊มเลือด
ไอ้เหี้ยแล้วกูวิ่งมาตายทำไม
แยกหาปืนก่อนแยกหาปืนก่อนแป๊บนึง
หาปืนก่อน
ไอ้บอกเลยรอบนี้ไม่เลทมีคนล่วงแล้วลุยเลย
ไอ้มันมันยืนเก็บศพไอยูสองมันยืนเก็บ
หาปืนลุยเลย
ได้ได้ได้
ศพไอยูไปยิงมันมันหยิบเสื้อเกราะไม่ใช่แล้ว
ไหนวะ
มึงปิดประตู
มันหยิบเสื้อ
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
ทำไม
มันวิ่งมันวิ่งมันอยู่ตรงข้างกำแพง
มีปืนกูมีปืน กูมีปืน
เอาเลยเออเออกูเห็นแล้วเอาเลยเอาเลยชนนี่เอาเลยชนนี่
ลูกสองตายยังวะ
ยัดดิยัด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 
พี่เคนเป็นไรพี่เคน
โอ้ยกูล่วง
พี่เคนเป็นไรพี่เคน
ตายมันตายมันตายกูโดนกูโดนกูโดนกูวิ่งแล้วว้าวว้าวว้าว โอ้ยฮริชิต
โอ้ยดูดิ
ริชิต
แม็กหมดแม็กหมดกูแม็กหมด What the hell
กดเลขหนึ่งต่อยมา
อย่าวิ่งมาทางนี้อย่าวิ่งมาทางนี้ไปที่อื่น
โอ้โห
เออไอ้
แม่ง
มันวิ่งตามผมมามันวิ่งตามผมมา
แต่เด็กที่
ได้กันหมดยังอะ
ยังพี่ ผมเล่นซ่อนแอบอยู่
ชวนรอเลยพี่ชวนรอเลย
ว้า
เดี๋ยวรอบหน้าเราฉากลงที่อื่นเลยเว้ยเราวิ่งหาปืน
อุ้ยเฮีย
ใช่พี่ใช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 ่
ข้างหน้าเอาไอ้เหี้ย รอบปืนมันเยอะ
ฮึ ฮึฮึ
โอ้
ฮึโอ้โห
What the hell เลย
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยโอ้ย พวกมึงตาย
เคนเคนอ่ะเคนชวนเคนละใครตายบ้างแล้วเนี่ย
ผมตายแล้วตายหมด
ยัง
ไอ้ไอ้มาไอ้มา
แล้วพี่ตายหมดแล้ว
อ่า